วันนี้คำถามที่ถามมาผมไม่รู้จะตอบอะไรเลย ไม่รู้จะตอบอะไรเรื่องโพลก็เป็นเรื่องของโพลไปเรื่องห้าเสือกองสลากเนี่ยเลิกพูดแล้วทีเนี่ยมันเลิกมาตั้งนานแล้วไม่มีแล้วมันเป็นการจ่าย ตรงเข้าไปยังผู้ที่รับโควต้าโดยตรงอันนี้เป็นเรื่องของผู้รับโควต้าไปรวบรวมกันเองตรงโน้น ก็เราก็ไปแก้ตรงโน้นนะ อ๋อเป็นผมจริงๆแล้วผมไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวเขาอยู่แล้วผมไม่ได้เป็นผู้จัดการบกอยู่แล้วเนาะ
นายกได้แสดงความไม่สบายใจไป
ไม่ผมไม่ได้พูดอะไร นะเขาคงเป็นเรื่องการตรวจสอบคัดกรองกันเองเขามีกรรมการกันอยู่แล้วนี่เนาะ ผมจะไม่ไปยุ่งหรอก ก็ข่าวไงก็ผมเป็นคนพูดเนี่ยบอกผมไม่ได้ไปเกี่ยวข้องแค่นั้นแหละ ก็เป็นเรื่องภายในของเขานะ
ท่านนายกไม่ค่อยสดชื่นเป็นอะไร
แบบนี้อะค่ะคือทำงานก็หนักทุกวันแล้วก็เหนื่อยแต่ผลโพลก็ออกมาเหมือน
อะไรอ่ะ เหมือนอะไรเหมือนไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ เหมือนกับมันบั่นทอนท่านนายกหรือเปล่าทำให้เหนื่อยไหม
ไม่หรอกมันคือ นิสัยผมอะนะ ผมไม่เคยหลบหนีปัญหาทั้งสิ้น
ท่านค่ะเห็นว่ามีการส่งคนไปเจรจาคุณทักษิณนี่จริงไหมคะเกี่ยวกับเรื่องบัตร2ใบเรื่องสิทธิ์ซักฟอกเนี่ยค่ะ
คุยกับใคร
มันมีกระแสข่าวมาว่าท่านส่งคนไปคุยด้วยอะค่ะ ให้ไปเกี่ยวกับการดีลการเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โพลไปถามใครอ่ะ โพลไปถามใครอ่ะ นะก็แล้วแต่ไปถามเด็กก็ได้ได้เด็ก ถามผู้ใหญ่ก็ได้ไปผู้ใหญ่ แล้วจะไปถามใคร
ท่านเนี่ยประเมินแล้วว่าคะแนนนิยมพลเอกประยุทธ์
ไม่ตกอ่ะ ไปได้ไปได้
หมายถึงตัวพลเอกประยุทธ์
นะใช่ไปได้ไปได้ ไปได้
ไม่คิดว่าท่านคะแนนตกลง
ไม่ตกอ่ะ ผมคิดว่าไม่ตกอ่ะเพราะผมก็เลือกนายกอยู่แล้วเนี่ย
ความนิยมของคุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ย ก็ขยับขึ้นสูงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่กลางปีที่แล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็เป็นการตอกย้ำนะครับว่ากระแสความนิยมของหัวหน้าพรรคก้าวไกลและพรรคก้าวไกลเนี่ยในฐานะที่จะเป็นตัวแทนได้รับความไว้วางใจไปบริหารประเทศเนี่ยมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ใช่กระแสวุบไหวความตกต่ำความนิยมในความนิยมของรัฐบาล ในความนิยมของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์เนี่ย นะครับก็รับทราบรับรู้ได้ทั่วไปอยู่แล้วนะครับโดยจริงๆไม่ต้องทำโพลด้วยซ้ำ
พลเอกประวิตรเองก็ยังยืนยันว่าคะแนนของพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ตกไปรวมไปถึงก็ยังมองว่าผลการสำรวจนะไปถามเด็กก็จะได้คำตอบของเด็กอะไรอย่างเงี้ยฮะเรามองตรงนี้ยังไง
อ๋อผมคิดว่าถ้าพลเอกประวิตรคิดอย่างนั้นจริงก็ยุบสภาเลยครับสัปดาห์หน้า ผมว่าทุกพรรคการเมืองพร้อมนะครับแล้วก็ดีด้วยครับถ้ามั่นใจแบบนั้นดีที่สุดสำหรับพรรคพลังประชารัฐนะครับ ยุบสภาเลยสัปดาห์หน้าหรือเดือนหน้า
เป็นวันที่การเมืองเต็มไปด้วยความสับสนอลหม่านวุ่นวายนะครับตอนเช้าตื่นมามีข่าวลือเรื่องที่การประชุมครม.จะมีเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้าแล้วก็ลือกันอย่างหนักว่ารัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทยจะไม่เข้าประชุมซึ่งก็เป็นภาคต่อเนื่องของข่าวที่ พรรคภูมิใจไทยนะครับเคยมีรายงานของการไม่เข้าประชุมหรือถึงขั้นจะไม่ประชุมเลยหากมีการถกเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวลือกันสนั่นทั้งทำเนียบตอนเช้าจนกระทั่งคุณศักดิ์สยามต้องประกาศว่าวันนี้ภูมิใจไทยเข้าประชุมนะครับส่วนเรื่องสายสีเขียวนั้นวันนี้ไม่มีการเอาเข้าที่ประชุมครม.แต่อย่างใดตอนแรกมีรายงานว่าคุณอนุทินจะลาเพราะมีปัญหาหรือเปล่านะครับคุณศักดิ์สยามบอกว่าไม่ใช่คุณอนุทินไปฉีดวัคซีนนะครับดังนั้นก็ เป็นข่าวลือเรื่องแรกที่ขย่มสะท้อนรอยร้าวสับสนอลหม่านในรัฐบาลนอกเหนือจากนั้นนะครับข่าวที่กลายเป็นข่าวซึ่งไม่เกี่ยวกับรัฐบาลโดยตรงแต่สะเทือนไปถึงทำเนียบรัฐบาลก็คือข่าวฟ้าผ่าช่อง 5 นะครับผู้บัญชาการทหารบกมีการตั้งผู้อำนวยการคนใหม่แทนพลโทรังสีนะครับขณะที่พลโทรังสีซึ่งผู้บัญชาการทหารบกมีการตั้งผู้อำนวยการช่อง 5 คนใหม่แทนนั้นยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ถูกปลดต่อให้ผู้บัญชาการทหารบกจะมีการตั้งคนใหม่แทนแต่ว่าการตั้งคนใหม่เกิดจากที่พลโทรังสีกล่าวอ้างว่าตัวเองเป็นคนขอออกจากตำแหน่งนี้เองชนวนของเรื่องนี้นะครับอาจจะเชื่อมโยงกับเรื่องของท็อปนิวส์หรือเปล่าเพราะว่าทันทีที่ผู้บัญชาการทหารบกมีการตั้งผู้อำนวยการคนใหม่ท็อปนิวส์ขนของกลับสำนักงานของตัวเองที่บางพลีหลังจากถูกตัดสัญญาณขณะที่เมื่อวานนี้คุณอัญชลีไพลีลักษณ์กำลังพูดเรื่องรัสเซียแล้วสัญญาณก็หายไป7นาทีกลายเป็นข่าวลือกระฉ่อนว่าเรื่องนี้มีขาใหญ่ในทำเนียบไม่พอใจที่มีการใช้สื่อของรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อของกองทัพช่อง 5 ภายใต้กระทรวงกลาโหมรายงานข่าวซึ่งถูกมองว่าเป็นการ ฟังความข้างเดียวมากเกินไปจนอาจจะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นเหมือนกับกระบอกเสียงของทางการรัสเซียซึ่งแน่นอนว่าผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ได้มีใครแถลงเรื่องนี้แต่เป็นการประเมินกันเองนะครับขณะเดียวกันการเมืองที่ออกมาร้อนแรงในเวลานี้คือการเมืองเรื่องของคะแนนนิยมของรัฐบาลที่ตกต่ำพรรคเพื่อไทยยังถูกมองว่าเป็นพรรคที่มีโอกาสแลนด์สไลด์แล้วก็คะแนนนิยมกระฉูดอยู่วันนี้เพื่อไทย มีกิจกรรมนะครับพบคนรุ่นใหม่ที่เชียงใหม่รีแบรนด์เพื่อไทยแบบที่ท่านผู้ชมก็จะไม่คุ้นกับภาพนี้นะครับแต่ว่าอันนี้คือกิจกรรมเพื่อไทยเชียงใหม่จุลพันธ์อมรวิวัฒน์ คุณหมอชลน่านศรีแก้วหรือว่า โฆษกพรรคนะครับน้องอิ่มหรือว่าจีรพรศรีทุภัยน้องน้ำไปกันหมดนะครับเป็นยุทธศาสตร์เพื่อไทยที่ต้องการจะรีแบรนด์เพื่อส่งคะแนนนิยมของคนรุ่นเก่าที่เคยเลือกพรรคเพื่อไทยไปสู่คนรุ่นใหม่ขณะที่กระแสอนาคตใหม่ก้าวไกลในช่วงที่ผ่านมากับคนรุ่นใหม่นั้นมาแรงนะครับก้าวไกลตอนนี้ แรงจริงๆนะครับโพลออกมาว่าพิธาคะแนนแซงพลเอกประยุทธ์ขณะที่คุณอุ๊งอิ๊งคะแนนก็เริ่มจ่อต้นคอประยุทธ์กรณีคุณอุ๊งอิ๊งคะแนนต่อต้นคอประยุทธ์นั้น ขาประจำฝ่ายกองหนุนรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นคุณสุเทพนะครับหรือว่าคุณวันชัยสวที่พลเอกประยุทธ์ตั้งมาเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกนั้นออกมาถล่มคุณอุ๊งอิ๊งอย่างหนักขณะที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงก็ออกมาตอบโต้นะครับอย่างหนักว่าอุ๊งอิ๊งเป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยคนนอกไม่ต้องมายุ่งนะครับ ก้าวไกลวันนี้เผชิญชะตากรรมคล้ายๆกันนะครับข่าวลือเรื่องจะยุบพรรคก้าวไกลกลับมาอีกครั้งหนึ่งทันทีที่มีรายงานว่ากกต.เรียกสอบกรณีพรรคก้าวไกลอภิปรายงบประมาณของประเทศไทยปี 2565 นะครับแล้วมีข้อความบางตอนของนางสาวเบญจาแสงจันทร์ที่มีการอภิปรายงบประมาณถูกกล่าวหาว่าการอภิปรายงบประมาณเป็นการกระทำอันเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตรา 92 วงเล็บ 2 แห่งปรป.ว่าด้วยพรรคการเมืองกกต.สามารถยื่นศาลมูลสั่งยุบพรรคได้นะครับพิธาถูกกกต.ไปเชิญไปให้ข้อเท็จจริง 18 มีนาคมและเชิญไปให้ถ้อยคำวันนี้ 29 นะครับแต่บังเอิญพิธาติดโควิดก็เลยขอเลื่อนไปก่อนชัยธวัฒน์เบญจาแสงจันทร์รังสิมันต์โรมยืนยันว่าการอภิปรายงบประมาณไม่ใช่เรื่องที่จะแปลความว่าเป็นการหมิ่น หรือเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะครับและการ หาเรื่องยุบพรรคในลักษณะนี้เป็นเรื่องซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณผิดปกติทางการเมืองแต่คนที่ติดตามการเมืองไทยก็คงจะทราบสถานการณ์กันดีว่าทุกครั้งที่ใกล้เลือกตั้งนะครับพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยหรือก้าวไกลก็จะเผชิญข่าวลือยุบพรรคอย่างหนักหน่วงเพื่อบี้ให้ทุกคนไปอยู่กับฝั่งพลเอกประยุทธ์ดังนั้นอุ๊งอิ๊งโดนขาประจำรัฐบาลถล่มขณะที่ก้าวไกลพิธาคะแนนแรงเจอประเด็นเรื่องยุบพรรคการอภิปรายงบประมาณกลายเป็นการทำลายสถาบันนะครับขย่มประเด็นยุบพรรคพลเอกประยุทธ์วันนี้ที่ทำเนียบเป็นยังไงนะครับผู้สื่อข่าวพยายามจะถามหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคะแนนนิยมที่ตกต่ำนะครับหรือว่าเรื่องของคุณทักษิณชินวัตรนะครับเรื่องของความขัดแย้งในรัฐบาลนะครับเช่นเดียวกับพลเอกประวิตรที่ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะถามเรื่องความนิยมที่ตกต่ำลงของพลเอกประยุทธ์ที่แพ้พิธาริมเจริญรัตน์นะครับว่าเป็นอย่างไรพลเอกประวิตรนะครับเป็นคนแรกที่ตอบบอกว่าไม่รู้เรื่องโพลแล้วก็บอกต่อว่าโพลไปถามใครถ้าไปถามเด็กก็ให้เด็กจริงๆพิธาก็ไม่ได้เด็กแล้วนะครับ40กว่าแล้วนะครับพลเอกประวิตรอาจจะอายุมากเกินไปเลยเห็นทุกคนในโลกเป็นเด็กนะครับแต่ว่าคน40กว่าแล้วเนี่ยไม่น่าจะใช่เด็กนะครับแล้วก็บอกต่อว่าเนี่ยโพลเนี่ยไปถามเด็กก็ได้เด็กถ้าไปถามผู้ใหญ่ก็ได้ผู้ใหญ่นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่ในเวลานี้เนี่ยนะครับจะมีคนเลือกพลเอกประยุทธ์กี่คนนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าพลเอกประยุทธ์ยังไม่เคยชนะการเลือกตั้งจากประชาชนได้เป็นนายกเพราะวุฒิสมาชิกที่พลเอกประยุทธ์ตั้งพวกตัวเองเพื่อนตัวเองรุ่นน้องตัวเองน้องชายตัวเองมาเลือกตัวเองเป็นนายกนะครับผู้สื่อข่าวถามพลเอกประวิตรต่อว่าประเมินคะแนนนิยมประยุทธ์เป็นอย่างไรประวิตรบอกว่าไม่ตกไม่ตกยังไปได้ยังไงผมก็เลือกนายกนะครับเรื่องอุ๊งอิ๊งนะครับพลเอกประวิตรก็บอกว่าคนรุ่นใหม่บางคนเขาไม่เอาอุ๊งอิ๊งก็มีดังนั้นถ้าพลเอกประวิตรนะครับคะแนนนิยมทั้งพิธาอุ๊งอิ๊งกระจอกกว่าพลเอกประยุทธ์และคนที่เชียร์พิธาอุ๊งอิ๊งมีแต่พวกเด็กๆส่วนผู้ใหญ่หัวใจทุ่มเทให้ประยุทธ์ 100% ตามที่พลเอกประวิตรกล่าวอ้างนะครับขณะที่พลเอกประยุทธ์เองนั้นนักข่าวถามว่าคิดอย่างไรกับโพลของนิด้าที่คะแนนนิยมของพิธาพุ่งกระฉูดพลเอกประยุทธ์หงุดหงิดบอกว่าไม่รู้จะตอบอะไรมันเป็นเรื่องของโพลนะครับนักข่าวถามต่ออีกว่าสงสัยไหมว่าทำไมทำงานหนักโพลออกมาตรงกันข้ามพลเอกประยุทธ์มีอาการฮึดฮัดฉุนเฉียวเกี้ยวกาดหันมาตวาดว่า หาว่าผมไม่ทำงานอย่างนั้นหรือผมทำงานตลอดนิสัยของผมไม่เคยหลบหนีปัญหาไม่มีอะไรบั่นทอนนายกได้นะครับถามต่อว่าจะคุยกับคุณทักษิณเรื่องเลือกตั้งหรือไม่นะครับคุณประยุทธ์บอกว่าคุยกับใครคุยได้เหรอคุยได้หรือเปล่าแล้วก็สะบัดก้นเดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าไปทันทีนั่นคือบรรยากาศที่ทำเนียบนะครับโชคดีนะครับที่พลเอกประยุทธ์แตะเบรกทันว่าตัวเองฟังผิดนะครับพอนักข่าวถามเรื่องคะแนนนิยมตกต่ำหันควับหาว่าเด็กด่าตัวเองไม่ทำงานนะครับ เกือบมีเรื่องไปแล้วนะครับถ้ามีกล้วยคงโดนขว้างกล้วยไปแล้วโชคดีวันนี้นายกไม่มีกล้วยอยู่ในมือนะครับ